เธอเชื่อไหมว่าโลกนั้นสวยได้กว่านี้ สิ่งดีๆอาจเริ่มที่เราไม่ใช่ใคร แค่หยิบยื่นหัวใจเรานั้นมาแบ่งปัน จากหนึ่งเป็นสิบเป็นร้อย ค่อยรวมเป็นหมื่นเป็นล้าน เพราะทุกความรักจะผลักดันให้โลกหมุนไป ด้วยใจเพียงดวงเล็กๆ แต่พลังฉันยิ่งใหญ่ Spirit of Mind พลังใจไร้ขีด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Spirit of Mind พลังใจไร้ขีดนะครับรายการที่จะแสดงให้คุณผู้ชมได้รู้ว่าทุกกำลังใจสามารถสร้างพลังและบันดาลสิ่งดีๆให้เกิดกับสังคมตัวเองและคนรอบข้างได้เสมอนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นใครหรืออะไรเราจะมาร่วมสร้างหัวใจที่เข้มแข็งเพื่อเพิ่มพลังใจให้กับทุกคนร่วมกันนะครับเราพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลา แปดนาฬิกาตรงแบบนี้นะครับทางช่อง True Vision หนึ่งร้อยยี่สิบ ที เอ็น สอง นั่นเองครับเราจะมาเปิดโลกทัศน์และทำความเข้าใจกับเรื่องราวของบุคคลที่เป็นออทิสติกบุคคลที่พิการทางสติปัญญาหรือว่าเป็นดาวน์ซินโดรมและบุคคลที่บกพร่องทางจิตให้มากยิ่งขึ้นนะครับโดยการร่วมมือกันของสำนักงานกสทช.ครับ True Vision มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับสมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทยสมาคมเพื่อคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยและสมาคมเพื่อผู้บกพร่องทางจิตครับ Spirit of Mind สัปดาห์นี้เราจะพาท่านผู้ชมไปตามหาเส้นทางการประกอบอาชีพของบุคคลออทิสติกกันบ้างนะครับว่ามีหน่วยงานไหนบ้างที่เปิดโอกาสให้กับพวกเขาได้ฝึกฝนทำงานสร้างรายได้และสร้างคุณค่าให้กับตัวเองบ้างเราตามน้องไอซ์สารวัตรกิจพานิชไปชมพร้อมกันเลยครับ
วันนี้เราโชคดีมากๆเลยนะครับที่มีโอกาสมาสัมผัสชีวิตการทำงานของบุคคลออทิสติกถึงสองท่านนะครับนั่นก็คือพี่หมีกับพี่โตนั่นเองนะครับและที่นี่ครับที่แรกเลยที่ไอ้ยืนอยู่ที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสปสชนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างด้านในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างไปกันเลยครับ อ่าพี่โตครับในแต่ละวันต้องทำงานอะไรบ้างครับ
โอ้จดหมายครับ
ครับแล้วมีอะไรที่ ประมาณไหนอีกไหมครับนอกจากจดหมายแล้ว
ก็ต้องใช้คอมอะครับ
อ๋อในใช้คอมทำอะไรบ้างครับ
พิมพ์ พิมพ์อะครับแล้วก็
จดหมายนี่พี่โตต้องเป็นคนพิมพ์เองเลยหรือเปล่า
พิมพ์เองอะครับต้อง
อ๋อครับแล้วพี่โตต้องมีการลำดับก่อนหลังหรือเปล่าว่าต้องทำอะไรก่อน
ก็ต้องบรรจุติดซองเนี้ย
วันหนึ่งนี่พี่โตทำงาน สำเร็จ แบบมีงานค้างบ้างไหมครับ
ก็บางถ้ามันเยอะก็อาจจะมี
พี่บัวไหลครับอยากจะให้พูดถึงพี่โตในเรื่องของการทำงานสักนิดหนึ่งครับ
สำหรับเรื่องการทำงานของน้องโตนะ น้องโตเป็นคนที่มีความรับผิดชอบอะแล้วก็ทำงานได้ตามเป้าที่เราตั้งตั้งไว้ให้เขาอะนะคะ เช่นอย่างเช่นเราอยากให้ทำงานเสร็จภายในเวลานี้เวลานี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะตั้งใจทำส่วนว่าถ้ามีงานด่วนช่วงพักเที่ยงเงี้ยคือน้องโตทานข้าวมาแล้วทำงานให้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรีบทำให้แล้วก็ค่อยไปทำธุระส่วนตัวของเขาต่อ
ครับ แล้วการทำงานของเขาในแต่ละวันเนี่ยครับมีต้องไปทำงานร่วมกับคนอื่นๆด้วยไหมครับ
การทำงานร่วมกับคนอื่นนี่มีค่ะก็เช่นก็ต้องไปประสานกับพี่ๆฝ่ายอื่นๆอย่างเราจะให้เขาไปส่งงานอย่างเงี้ยก็ต้องไปติดต่อกับ สำนัก อื่นๆที่ไม่ใช่สำนักในในในสำนักเราเองเขาก็จะ คุยกับเขาได้เข้าใจอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วเคยมีปัญหาอะไรไหมครับ
ปัญหาในการทำงานก็บางครั้งเขาก็ไม่ค่อยเข้าใจเนาะถ้าถ้าเกิดเราเราเราบอกเงี้ยครั้งแรกเขาอาจจะไม่เข้าใจ
อืม
หรือบางทีเขาก็เหม่อๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ฟังเราว่าเราสั่งอะไร ก็จะย้อนกลับมาถามอีกครั้งหนึ่ง
อืม
บอกน้องโตตั้งใจหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่บัวไหลแก้ไขปัญหาอย่างตรงนี้ยังไงบ้างครับ
แก้ไขก็แนะนำพูดพูดให้ฟังซ้ำๆบ่อยๆ พูดช้าๆซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเออทำความเข้าใจกับเราไป
อ่าแล้วช่วงแรกๆกับช่วงปัจจุบันเนี่ยครับ พัฒนาการของพี่โตเป็นยังไงบ้างครับ
แรกๆที่มาเนี่ยเขาจะแบบพูดคนเดียวเยอะ
อืม
แต่ตอนหลังๆเราก็เริ่มให้งานที่แบบว่าเขาจะได้ไม่ไม่พูดคนเดียว เขาก็จะเพลินกับการทำงานเขาก็จะดีขึ้นนะคะ
อืม
เรื่องแบบเหม่อลอยอะไรเงี้ยก็จะเปลี่ยนไป
แล้วพี่โตสามารถเข้ากับคนอื่นๆได้ปกติไหมครับ
การเข้ากับเพื่อนร่วมงานก็น้องโตชอบพูด ก็จะเจอใครก็จะถามจะทักจะถามคำถามที่เขาอยากถาม คำตอบ คือตอบยังไงเขาก็ไม่ <laughs> ก็ไม่เป็นไรขอให้ได้ถามก่อนเลย
อืมตอนที่พี่โตเข้ามาเนี่ยครับมีคนไม่ยอมรับ พี่โตไหมครับ
ช่วงช่วงเข้ามาแรกๆช่วงที่เข้ามาใหม่ๆก็มี บางคนที่เขาแบบว่าคือไม่รู้ว่าน้องโตเป็นคนออทิสติกอะนะคะเขาก็จะไม่เข้าใจ
ครับ
เขาก็จะแบบเออมองแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้าไปถ้าเรารู้อย่างสมมติว่าอยู่ในลิฟต์อย่างเงี้ยน้องโตก็จะโยกไปโยกมาแบบแล้วก็อาจจะไปโดนผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยที่เขาไม่รู้ว่าว่าน้องโตเป็นแบบนี้เขาก็จะมองแปลกๆเราก็เออน้องเขาเป็นอย่างนี้นะเราก็จะอธิบายให้เขารู้
อืม อืม
หลังๆก็อยู่กันไปเจอหน้ากันบ่อยๆเขาก็จะจะรู้ว่าน้องโตเป็นยังไงก็ เขาก็จะเข้าใจ
นี่คือหนึ่งมุมมองของสถานประกอบการที่เป็นหน่วยงานของภาครัฐ ซึ่งแน่นอนครับว่าทั้งคนปกติที่ทำงานและบุคคลออทิสติก ก็ต้องใช้ทั้งเวลาและความเข้าใจในการปรับตัวเข้าหากันอยู่ไม่น้อยเลยนะครับ ถึงจะสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีความสุขและมีประสิทธิภาพครับ นอกเหนือจากพี่โตแล้วไอซ์ยังมีอีกหนึ่งคนที่ทำงานในมูลนิธิออทิสติกไทย เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยครับ
ตอนเช้านี้ใช่ไหมก็คือเข้ามาถึงนี่ก็คือว่าต้องมาแบบมามากวาดข้างในห้องกวาดถูข้างในห้องใช่ไหมแล้วก็เช็ด ฝุ่นเช็ดหน้าจออะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็คือแบบเวลาที่มาถึงปุ๊บเนี่ยครูจะแบบเออวันนี้มีออเดอร์เข้ามานะมีนามบัตรเข้ามานะจำนวนกี่ใบใครเป็นคนสั่งอะไรอย่างเงี้ยก็เขาจะให้ อ่าเป็นตัวอย่างมานะครับอย่างอย่างเช่นอันนี้นะฮะให้เป็นตัวอย่างอย่างเช่นอันนี้มานะครับให้เป็นให้เป็นตัวอย่างมาแล้วก็บอกอ่ะทำแบบนี้นะ ของอาจารย์อันนี้ท่านนี้ท่านนี้แล้วก็หารูป จากในอินเทอร์เน็ต มานะครับแล้วก็ก็คือว่าเราจะดูว่าถ้าเกิดมันมีทั้งหน้าแล้วก็หลังเราก็ต้องทำทั้งสองด้านเพราะบางแผ่นมีภาษาไทยข้างหน้าภาษาอังกฤษข้างหลังผมทำมาสองปีแล้วครับที่นี่เปิดโอกาส นะครับให้คือบุคคลทุกคนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่สามารถมาทำงานได้ผมจึงแบบลองตัดสินใจว่าเออลองมาทำที่นี่ดูนะเผื่อ ทางครูแล้วก็ทางอาจารย์ชูศักดิ์จะให้โอกาสได้ทำบ้างอะไรบ้างก็คือ อาจจะมีครูแต่ละคนช่วย โอเค ตัดนะเอาให้ตรงๆนะ ตัดอ่านี้ตัดค่อยๆตัดลงมาโอเคนั่นแหละถูกต้อง อ่าตัดนี้ก่อนตัดด้านนี้ก่อนด้านนี้ด้านนี้อ่า โอเค อ่าตัดทางตรงนะ ชี้ชิบไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่า นิดหน่อยนิดหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้ด้านนี้
เอ่อพี่หมีครับ
ครับผม
งานในแต่ละวันนี้เราต้องทำอะไรบ้างครับ
ก็งานแต่ละวันนี่คือเราก็อ่าทำ copy print นะครับ
อืม
ทำพวกเบอร์ชัว
ครับ
นะครับแล้วก็ทำเออเป็นนำบัตรก็คือเขาจะมีออเดอร์เข้ามาให้
อ๋อ ครับ
ครับผม
แล้วแต่ละงานที่ทำนี้มีความยากง่ายยังไงบ้าง
ก็ไม่ยากนะฮะไม่ไม่ยากเท่าไหร่แล้วก็คือว่าจะมีคุณครูแบบมาช่วยแนะช่วยสอนช่วยอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
ลักษณะการทำงานของพี่หมีนะคะก็คือเริ่มจากที่ว่าเขาไม่มีพื้นฐานอะไรเลยเนี่ยเราก็จะปูพื้นงานง่ายๆให้ก่อนอย่างเช่นในเรื่องของการช่วยในงานของการบริการการส่งต่อเอกสารการเรียงเอกสารนะคะเดี๋ยวนี้ก็คือสามารถที่จะเพิ่มงานให้ได้มากขึ้นแล้วก็เนื้องานยากขึ้นได้แล้วค่ะส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นงานที่ เป็นงานใหม่ๆที่เขายังไม่เคยทำเลยอะค่ะอย่างเช่นในเรื่องของการพิมพ์เอยหรือว่าการ copy แผ่นซีดีครูก็คือจะต้องเหมือนกับปูพื้นฐานให้เขาใหม่ก็คือลงไปสอนให้เขาทำแล้วก็ลักษณะการสอนเนี่ยก็คือจะสอนทีละขั้นตอนแล้วก็ให้เขาทำไปพร้อมๆกับครูอะค่ะการทำงานของพี่หมีอะค่ะก็คือเราจะดูจากศักยภาพของเขาก่อนนะคะคือเริ่มต้นเนี่ยเขาก็จะไม่มีพื้นฐานอะไรเลยแล้วก็จะให้เขาเนี่ยคือช่วยงานง่ายๆแล้วก็ทำงานตามที่ครูให้นะคะเช่นการส่งเอกสารการเรียงเอกสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าปัจจุบันก็คือเขาได้รับการฝึกฝนขึ้นแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มงานที่ยากขึ้นได้อะค่ะงานที่มอบหมายให้แล้วก็ทำไม่ได้เนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นงานที่เขาไม่เคยทำขึ้นมาก่อนเลยแล้วก็เป็นงานใหม่ๆมีหลายขั้นตอนที่ทำอย่างเงี้ยค่ะก็ จะต้องมีการสอนเขาทีละขั้นนะคะพี่หมีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคือจะลืมเรื่องเวลา นะคะพี่หมีเนี่ยต้องคอยกำกับเรื่องเวลานิดนึงค่ะเพราะว่าเขาจะค่อนข้างที่มีมนุษยสัมพันธ์กับเพื่อนดีบางทีคือ การทำงานหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะ take care ของน้องหรือว่าเพื่อนเนี่ยเยอะไปหน่อยส่วนของตัวเองก็ลืมทำอย่างเงี้ยค่ะลักษณะงานของพี่หมีที่มอบหมายให้คือว่าเขาค่อนข้างที่จะถนัดเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีเกี่ยวกับ พวกคอมพิวเตอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะส่วนใหญ่ก็คือจะให้อยู่กับ หน้าจอคอมพิวเตอร์การออกแบบนำบัตรเอยหรือการ Copy Print นะคะเขาจะมีความถนัดค่ะพี่หมีเขาเนี่ย
หนึ่งในเรื่องของ ความจำหรือว่าการเข้าใจการรับรู้อะไรของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแม่น เพราะฉะนั้นเนี่ยในการทำงานของเขาหน้าที่หลักในออฟฟิศของเขาเลยเนี่ยก็คือตอนเช้าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะมาช่วยในเรื่องของการจัดเตรียมอุปกรณ์ การสำรวจอุปกรณ์ว่าอุปกรณ์ชิ้นไหนสมบูรณ์ไหมพร้อมที่จะใช้งานหรือเปล่าอะค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็จะไปรับงานตามที่คุณครูเขาให้มาค่ะ ดีค่ะ พี่หมีค่อนข้างที่จะมีมนุษยสัมพันธ์ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีจิตอาสาค่ะ คือชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะสำหรับตัวคุณครูเองนะคะก็คือ ในฐานะที่เขาเป็นลูกศิษย์นะคะครูก็อยากจะให้เขาเนี่ยสามารถที่จะนำความรู้จากตรงนี้ค่ะนำไปเป็นประกอบเป็นธุรกิจของตัวเองได้ค่ะ สามารถที่จะหารายได้ให้กับตนเอง แล้วก็สามารถที่จะ เป็นแรงหนึ่งในการสร้างรายได้ให้กับครอบครัวค่ะ
คุณผู้ชมครับสำหรับมนุษย์ทุกคนแล้วนะครับผมเชื่อว่าทุกคนอยากมีตัวตนแล้วก็อยากมีคุณค่าเป็นที่ยอมรับของสังคมนะครับถ้าเราก็มักจะใช้การทำงานเพื่อสร้างรายได้ให้กับตัวเองด้วยความสุจริตเป็นสัญลักษณ์ของการสร้างคุณค่าและก็ความภูมิใจกับตัวเองด้วยนะครับเมื่อสักครู่เราได้เห็นตัวตนแล้วก็เห็นคุณค่าจากความพยายามความมุ่งมั่นและพลังใจที่ไร้ขีดของคุณโตแล้วก็คุณหมีกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมกันต่อว่าเส้นทางการก้าวเข้าสู่อาชีพของพวกเขามากันได้อย่างไรครับและสถานประกอบการมีนโยบายรับบุคคลออทิสติกเข้าทำงานอย่างไรกันบ้างให้น้องไอซ์พาผมแล้วก็คุณผู้ชมไปชมด้วยกันเลยนะครับ
ขออนุญาตถามสักนิดหนึ่งว่ามีงานอะไรที่มอบหมายให้กับพี่โตไปแล้วเขาไม่สามารถทำได้มั่งครับ
ค่ะ เท่าที่ หัวหน้างานเขานะคะมอบหมายงานให้แล้วเนี่ยสังเกตดูเนี่ยน้องจะทำได้ ได้ได้เต็มที่และมีประสิทธิภาพด้วยค่ะคือน้องจะทำภารกิจเกี่ยวกับ
อืม
งาน ส่งหนังสือ
ครับ
งานลงข้อมูลเนี่ยค่ะตอนนี้ค่ะ
อ๋อ
ก็จะไม่มีผิดพลาด
แล้ว ช่วงแรกๆที่เข้ามาเนี่ยครับเรามีการปรับตัวยังไงให้กับให้เข้ากับพี่โตได้มั่ง
คือหน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานของบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขอยู่แล้วนะคะ
ครับ
เจ้าหน้าที่ทุกคนก็จะรับทราบว่ามันเป็นนโยบายของสำนักงานที่จะรับบุคคลพิเศษเหล่านี้เข้ามาทำงาน
อื
ทุกคนก็จะช่วยกันปรับตัวแล้วก็สอนการเรียนรู้ให้เขาให้เขาปรับตัวให้ได้อะค่ะ
การเปิดรับบุคคลออทิสติกเข้ามาทำงานในสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับมีลักษณะเป็นยังไงบ้างหรือว่ารับในตำแหน่งไหนบ้างครับ
ค่ะ ตอนแรกที่น้องเข้ามาเนี่ยเราจะประเมินความความสามารถของน้องก่อน
ครับ
ว่าคือดูจากจบการศึกษานะคะน้องจะจบมาจากงานบรรณารักษ์
อืม
ตอนแรกเราก็ผู้ใหญ่ผู้บริหารก็จะให้ดูทางงานบรรณารักษ์ก่อน
ครับ
นี้ไปลองแล้วเนี่ยน้องก็รู้สึกว่าไม่ค่อยจะคล่องเท่าไหร่เราก็เลยต้องเปลี่ยนงานมาให้น้องดูทางภารกิจอื่นเช่นงานธุรการ งานฝ่ายสนับสนุนนะคะ พอทำได้สักพักหนึ่งพอเทียบดูแล้วเนี่ยน้องจะมีความสุขกว่า เพราะบุคคลลักษณะแบบนี้เราจะไม่อยากให้เครียดมาก
อืม ครับ
แล้วก็ลองทำดู ลองดูก็เป็นเวลาหนักนานแล้วต้องเริ่มตั้งแต่ปีสี่แปดนะคะที่น้องมาอยู่กับเราเนี่ย
อืม
แล้วก็เริ่มดูงานปรากฏว่า น้องทำได้ดีอะค่ะ
ครับ
น้องมีความจำดีมากแล้วก็เช็คดูแล้วงานไม่ผิดเลยน้องจะท่องได้หมดเลยจะรู้หมดเลยว่ารหัสไปรษณีย์อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะรู้หมดใครถามอะไรเนี่ยตอบได้ในงานนะคะ
อืม ครับ
เราก็คิดว่าเขาอยู่ตรงนี้จะเหมาะกับความสามารถของเขาค่ะ
อ่าขออนุญาตถามเรื่องการใช้เวลาในการที่เราดูงานแต่ละงานที่ให้น้องทำเนี่ยครับใช้เวลานานไหมครับ
ไม่นานนะคะเพราะว่าน้องจะทำงานเนี่ยพวกเนี้ยคือบุคคลลักษณะอย่างนี้คือจะทำต้องทำงานซ้ำๆนะคะการทำงานซ้ำๆเนี่ยเขาจะเกิดความชำนาญ
ครับ
แล้วเขาก็ทำได้ดีอะค่ะเกี่ยวข้องด้วย
แล้ว ถ้าถามถึงเรื่องค่าตอบแทนนะครับสำหรับบุคคลออทิสติกกับบุคคลทั่วๆไปค่าตอบแทนเท่าเทียมกันไหมครับ
อื ม การให้ผู้บริหารพิจารณาตามความสามารถนะคะตามความเหมาะสม
อืม อ๋อตามความสามารถตามความเหมาะสมของแต่ละบุคคล
นะคะเหมาะเหมาะสมค่ะ ค่ะแล้วก็ดูแลน้องมาตลอดนะคะจากเดิมเท่าเพิ่มขึ้นตาม
ครับ
สัดส่วนนะคะ
อืม
ไม่ไม่ได้ว่า คือเพิ่มตลอดอะค่ะไม่ไม่ได้ไม่ได้ให้น้องอยู่คงที่อะไร
ครับ แล้วอ่าช่วงแรกๆที่เริ่มเปิดรับบุคคลออทิสติกเข้ามาทำงานที่เนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ทราบว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าหรือว่ามีคนไม่เห็นด้วยไหมครับ
อืมเจ้าหน้าที่ที่ที่เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทั้งนายแพทย์
ครับ
แล้วก็เป็นพยาบาลแล้วก็เป็นเจ้าที่สาธารณสุขอื่นเขาจะเข้าใจในบุคคลเหล่านี้เป็นอย่างดี
อ่าแล้วทำงานมีความสุขสนุกไหมครับ
สนุกนะครับ
ก่อนอื่นนะครับผมก็ขออนุญาตถามสักนิดนึงครับว่าที่นี่ครับมูลนิธิออทิสติกไทยมีการเปิดโอกาสให้โอกาสกับบุคคลออทิสติกในการทำงานสร้างรายได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ะเด็กๆในมูลนิธิของเรานะคะเราเปิดโอกาสให้กับเด็กทุกคนในการที่จะเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนในเรื่องของงานอาชีพและถ้าหากว่าเด็กคนไหนมีศักยภาพที่สามารถที่จะทำงานได้เนี่ยก็จะมีโอกาสในเรื่องของการสร้างรายได้ค่ะ
อืม อ๋อแล้วที่มูลนิธิเนี่ยครับบุคคลออทิสติกที่อยู่ที่มูลนิธิสามารถมาทำงานมีสิทธิ์ทำงานที่นี่ได้ทุกคนไหมครับ
มีสิทธิ์ทุกคนค่ะเพราะว่า เด็กคนไหนเนี่ยถึงจะมีศักยภาพหรือว่าในเรื่องของการในความพร้อมเนี่ย
ครับ
ไม่มีเราก็มีในเรื่องของการฟื้นฟูให้กับเขาก่อนแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาไปในเรื่องของงานอาชีพได้ค่ะ
ในฐานะที่คุณหนิงเป็น ผู้ดูแลบุคคลออทิสติกมองพวกเขาเหล่านี้เป็นยังไงบ้างครับ
บุคคลออทิสติกในความหมายของคุณครูนะคะก็คือเหมือนกับบุคคลทั่วไปแต่ว่าเขาอาจจะขาดโอกาสในเรื่องของทักษะในเรื่องของการเรียนรู้ที่อาจจะต้องใช้เวลานานกว่าคนอื่นแต่ถ้าหากว่า
ครับ
เราให้โอกาสเขาเขาก็สามารถที่จะพัฒนาได้ค่ะ
แล้วที่นี่มีการให้โอกาสกับเด็กๆในการที่แนะนำสถานประกอบการอื่นๆให้กับน้องๆที่เป็นออทิสติกบ้างไหมครับ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยค่ะเด็กในมูลนิธิของเราเนี่ยคือว่า เขาจะเข้ามาในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการฟื้นฟูแล้วก็การเตรียมความพร้อมในเรื่องของอาชีพ แล้วก็ในขณะเดียวกันคือตอนนี้เนี่ยเราได้ทำงานร่วมกับบริษัท
อืม
ทู แล้วก็ บี Quick ค่ะซึ่งเขาให้
อืม
การสนับสนุนสมทบทุนในเรื่องของการฝึกอาชีพกับเด็กๆเหล่านี้แล้วก็พร้อมที่จะ
ครับ
ขยายโอกาสเหมือนกับว่าให้เด็กๆพวกนี้ได้ไปทดลองปฏิบัติงานนะคะ
คุณหนิงครับแล้วอย่างนี้มีบริษัทข้างนอกเข้ามาทาบทามขอบุคคลออทิสติกออกไปทำงานกับเขาไหมครับ
ตอนนี้ของมูลนิธิเรายังไม่มีนะคะเพราะว่าโครงการของเราเนี่ยเพิ่งจะเริ่มต้นค่ะแต่ว่าในความคิดของผู้บริหารของเราค่ะอยากจะให้
อืม อืม
เด็กๆของเราเนี่ยเหมือนกับว่ามีโครงการคือโรงงานอารักษ์ค่ะ
อ๋อ
ค่ะส่วนในเรื่องของโรงงานอารักษ์นะคะก็คือว่าจะเป็นโรงงานที่จัดขึ้นสำหรับบุคคลออทิสติกของเราโดยที่ว่าจะรวมไปถึงในเรื่องของหนึ่งเรื่องของสถานที่ประกอบการเนี่ยก็คือจะเอื้อต่อเด็กเหล่านี้ในเรื่องของ การจัดสถานที่การแบ่งแผนกหรือการทำงานขั้นตอนเพราะว่าเด็กพวกนี้จำเป็นจะต้องมีการทำงานเป็นขั้นตอนค่ะแล้วก็บุคคลที่ทำงานในโรงงานอารักษ์นี่ก็จะเป็นบุคคลออทิสติกหมดเลย
อืม ครับ
ซึ่งลักษณะการทำงานของเขาก็คือจะทำตาม ศักยภาพของเขาที่มีอยู่เพราะว่าการทำงานบางอย่างเนี่ยคือเขาไม่สามารถที่จะทำได้เขาก็ต้องมีงานที่อยู่ในความถนัดของเขาอย่างที่ไปเมื่อกี้ค่ะที่จะเห็นว่ามันจะมีเป็นแผนกแผนกไปยังมีเรื่องของแผนก
อืม
ตัด กระดาษเอยหรือว่ามีเรื่องของการ
อ่าครับ
packing ของอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตรงเนี้ย
อืม
เด็กเด็กบุคคลออทิสติกเนี่ยอย่างหนึ่งก็คือว่าเรื่องของสมาธิเขาจะมีขีดจำกัดแต่ถ้าหากว่าเราให้งานกับเขา
อ่า
โดยที่มีขอบเขตแล้วก็จำนวนชิ้นที่แน่นอนเนี่ยก็จะช่วยให้เขาสามารถทำงานได้เสร็จนะคะ
ถามถึงค่าตอบแทนสักนิดหนึ่งนะครับว่าบุคคลออทิสติกทำงานอย่างหนึ่งนี่มีค่าตอบแทนเท่ากับบุคคล
ค่ะ
ปกติทั่วๆไปไหมครับ
เทียบเท่ากันเลยค่ะขึ้นอยู่กับ งานที่เขาได้รับอะค่ะว่า งานเนี่ยจะเป็น เป็นลักษณะแบบไหนถ้าหากว่าเป็นงานเป็นเป็นจ็อบหรือเป็นชิ้นงานเขาก็จะได้เงินตามส่วนนั้นนะคะ
อยากจะให้คุณหนิงพูดถึงมุมมองของความสำคัญในการทำงานของบุคคลออทิสติก สักนิดหนึ่งว่าสำคัญยังไงครับ
ค่ะบุคคลออทิสติกนะคะอย่างที่เรียนไปแล้วก็คือเหมือนกับบุคคลทั่วไปนะคะเขามีสิทธิ์แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ใช้ชีวิตเหมือนกับคนปกติ เมื่อเขามีศักยภาพที่เพียงพอการทำงานก็สามารถที่จะทำให้เขาเนี่ยอยู่ในสังคมได้หาเงินเลี้ยงตัวเองได้
ก่อนที่ผมจะมาถึงจุดนี้ได้คือหนึ่งเราต้องมีความพยายาม นะครับก็คือแบบว่าผมก็ใช้ความพยายามของผมมาคือแสดงแสดงความ สามารถของตัวเองแสดงความพยายามของตัวเองคือให้คนอื่นเห็นถ้าถามว่าผมสามารถ ทำได้ถึงขนาดนี้ไหม แรกๆผมบอกเลยว่าผมไม่สามารถทำได้ถ้าผมไม่มีครูหนิงช่วยไม่มีครูแจ่มช่วยไม่มีครูติ๋ม ไม่มีอาจารย์ชูศักดิ์ แล้วก็ครูทุกคนถ้าผมไม่มีครู ทั้งหมด นี้หรือว่าอาจารย์ชูศักดิ์นี้ หมดตรงผมยืนจุดนี้ไม่ได้ ก็ผมอยากจะฝากถึง หลายๆที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานประกอบการ นะครับห้างบริษัทต่างๆอะไรทุกอย่างนะฮะก็คือว่า ผมอยากให้ทุกท่านนะครับ ได้เปิดโอกาสให้ บุคคลพิการนะฮะไม่ว่าจะเป็นออทิสติกหรือว่าทุกประเภทเลยนะครับให้เขาได้มีโอกาสร่วมงานกับคุณนะครับเปิดโอกาสให้เขา ทำงานเพราะว่าถ้าคุณมองเขาเป็นแค่ว่าเป็นคนพิการธรรมดาไม่สามารถทำอะไรได้ คุณลองมองเขาใหม่อีกทีหนึ่ง
นี่แหละครับพี่อ๊อฟคุณผู้ชมนี่คือตัวอย่างของการต่อสู้ชีวิตตัวอย่างของการต่อสู้กับสิ่งที่เราเลือกเป็นไม่ได้ครับตัวอย่างของพลังใจไร้ขีดซึ่งแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นความเข้มแข็งเท่านั้นครับที่จะสามารถทำให้เราฝ่าฟันทุกปัญหาทุกอุปสรรคไปได้ และที่สำคัญครับเราผู้ที่มีโอกาสมากกว่าพวกเขาแค่เพียงแบ่งปันโอกาสและความเข้าใจให้กับพวกเขาเท่านี้ครับไอเชื่อว่าสังคมของเราจะน่าอยู่ขึ้นอีกเยอะเลยครับ
ขอบคุณน้องไอซ์มากนะครับที่พาไปชมตัวอย่างของเจ้าของพลังใจไร้ขีดทั้งสองคนในวันนี้นะครับผมเชื่อนะครับว่าน่าจะเป็นแรงบันดาลใจที่ดีให้กับคุณผู้ชมทุกท่านที่กำลังท้อแท้น้อยใจในโชคชะตาหรือต้องเผชิญปัญหาต่างๆให้มีแรงลุกขึ้นมาสู้ใหม่อีกครั้งนะครับอย่างที่คุณโตแล้วก็คุณหมีได้สู้มาโดยตลอดนะครับสำหรับสัปดาห์หน้านะครับมาดูกันต่อครับว่าการเข้าสังคมของบุคคลออทิสติกยังเป็นปัญหาใหญ่ของครอบครัวอยู่หรือไม่และสิทธิความเท่าเทียมกันที่บุคคลออทิสติกจะได้จากสังคมมีอะไรบ้างครับมาค้นหาคำตอบร่วมกันใน Spirit of Mind พลังใจไร้ขีดสัปดาห์หน้ากันนะครับเวลาเดียวกันนี้ แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง True Vision หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือว่า ที เอ็น สอง นั่นเองครับ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังติดตามข่าวสารแล้วก็ร่วมเสนอแนะติชมรายการของเราได้นะครับที่ Facebook พิมพ์ Spirit of Mind และ YouTube ที่ thaideaftv นะครับ วันนี้ผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ